สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ ที่เอ่อกำลังเขย่าวงการสื่อทั่วโลกเลย ก็คือผลกระทบของ generative เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์เชิงรู้สร้างเนี่ยค่ะ ว่ามันมีผลกับข่าวออนไลน์ยังไงบ้าง
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาเจาะลึกกันจากข้อมูลหลาย ๆ ที่เลย ทั้งบทวิเคราะห์ ทั้งงานวิจัยว่า เอ ไอ อย่าง ChatGPT หรือแม้แต่ฟีเจอร์สรุปข่าวใน Google Search เนี่ยเอ่อมันเปลี่ยนวิธีที่เราเสพข่าวไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มันส่งผลต่อคนทำข่าวโดยตรงยังไง โดยเฉพาะเรื่องสำคัญเลยคือรายได้ ความอยู่รอดของเขาอะค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญมาก ๆ คือเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่มันกระทบไปถึงโครงสร้างการเงิน รากฐานเดิม ๆ ของอุตสาหกรรมข่าวเลย ที่เมื่อก่อนเขาพึ่งพา traffic หรือว่ายอดคนคลิกเข้าไว้เป็นหลักอะไรแบบนั้นนะครับ ตอนนี้คือสั่นคลอนเลย
อืม ปัญหาแรกที่เห็นชัดๆ เลยใช่ไหมคะ ก็คือเมื่อก่อนเราหาข้อมูล เราเจอลิงก์ เราก็คลิกเข้าไปอ่านในเว็บข่าวต้นทาง แต่เดี๋ยวนี้เอ่อ เอ ไอ มันสรุปให้เสร็จเลยในหน้าผลการค้นหา
ใช่ครับ
ความจำเป็นที่ต้องคลิกต่อมันก็เอ่อน้อยลงไปเยอะเลย มีงานวิจัยของ Pew Research Center บอกว่าโอกาสที่คนจะคลิกเข้าเว็บข่าวเนี่ยลดลงไปเกือบครึ่งเลยนะคะ พอเจอสรุปจาก เอ ไอ เข้าไป
ครับ ผลกระทบที่ตามมาทันทีชัดเจนสุดๆ ก็คือ ทราฟฟิกที่หายไปนี่แหละครับ มันเหมือนไปตัดเส้นเลือดใหญ่ของรายได้จากโฆษณาโดยตรงเลย คุณแม็กคาโรเลียนจาก Boston Globe Media ก็เตือนไว้ชัดเลยนะครับว่า สามถึงสี่ ปีข้างหน้าเนี่ย ช่วงนี้แหละคือช่วงวัดใจเลย ถ้าผู้ผลิตสื่อปรับตัวไม่ได้เนี่ย อาจจะเอ่อถูกคลื่น เอ ไอ ลูกนี้ซัดหายไปได้ง่าย ๆ เลยครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วมันก็แปลกดีเหมือนกันนะ คือเทคโนโลยีที่ดูฉลาดมากๆ ดันมาตัดช่องทางทำมาหากินของแหล่งข้อมูลที่ตัวเองต้องใช้ซะงั้น แล้วที่น่ากังวลคือมันไม่ได้กระทบแค่โมเดลโฆษณาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ่านหน้าใหม่ๆ ให้มาเป็นสมาชิกจ่ายตังค์ได้เนี่ย มันก็ยังต้องอาศัยคนกลุ่มนี้ให้เข้ามาเจอเนื้อหาเราก่อนถูกไหมครับ ซึ่งทางเข้าหลักๆก็คือ Search Engine กับ Social Media พอ traffic ตรงนี้มันหดหายไป การจะหาลูกค้าใหม่ๆ มาสมัครสมาชิก มันก็ยากขึ้นมากๆเลยลำพังแค่สมาชิกเก่าอย่างเดียว อาจจะเอ่อไม่พอเลี้ยงองค์กรแล้วครับ
โห ฟังดูท้าทายมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ทางฝั่งคนทำข่าวเอง เขามีทางออกหรือว่ากำลังรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็มีหลายแนวทางนะครับที่กำลังทดลองลองกันอยู่ แนวทางแรกที่เห็นชัดๆ เลยก็คือการต่อสู้ แล้วก็เรียกร้องค่าตอบแทน หลาย ๆ ที่เริ่มไม่ยอมแล้วครับที่ เอ ไอ จะเอาเนื้อหาไปใช้ฟรี ๆ ก็เริ่มมีการบล็อกไม่ให้ เอ ไอ เข้ามาเก็บข้อมูล แล้วก็มีการเรียกร้องค่าลิขสิทธิ์ที่เป็นธรรมมากขึ้น อย่างที่คุณ Daniel Coffey จาก News Media Alliance เขาก็พยายามผลักดันเรื่องนี้อยู่
อ๋อ อ ที่มีกรณีใหญ่อย่าง The New York Times ฟ้อง OpenAI กับ Microsoft อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นคดีใหญ่ที่ต้องจับตาดูเลย ผลอาจจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ ๆ ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็เริ่มเห็นสัญญาณการเจรจา การตกลงกันบ้างแล้วเหมือนกัน เช่น Google ที่มีข่าวว่ายอมจ่ายให้ Associated Press หรืออย่าง Mistral ที่ไปจับมือกับ เอ เอฟ พี มันก็แสดงว่าการหาจุดร่วม หรือการดีลกันมันก็ยังพอเป็นไปได้อยู่ครับ
นั่นคือแนวทางแบบสู้เพื่อสิทธิ์เนาะ แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกทางนี้ มีใครที่พยายามปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยีนี้เลยไหมคะ
มีแน่นอนครับ อันนี้ก็น่าสนใจ เป็นแนวทางที่ สอง คือการปรับตัว หรือที่เดี๋ยวนี้เริ่มมีคนเรียกกันติดปากว่า Generative Engine Optimization หรือ จี อี โอ
จี อี โอ
ครับ คล้ายๆ เอส อี โอ แต่สำหรับ เอ ไอ คือเอ่อหาวิธีปรับเนื้อหาของเราเนี่ย ให้ เอ ไอ มันเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ชอบที่จะหยิบไปใช้อ้างอิงมากขึ้น เช่นอาจจะลองใส่ Key Moments หรือบทสรุปย่อๆ ในบทความ จัดโครงสร้างเนื้อหาให้มันชัดเจน หรือแม้แต่ทดลองสร้างคอนเทนต์ในฟอร์แมตที่ เอ ไอ มันดึงไปใช้ง่าย ๆ อะไรแบบนั้นครับ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ เป็นการปรับตัวเข้าหาเลย แล้วมีแนวทางอื่นอีกไหมคะ อย่างเช่น บางที่อาจจะยอมเปิดให้ เอ ไอ เข้าถึงไปเลย เพื่อหวังว่าเนื้อหาของเราจะได้ยังกระจายไปถึงคนอ่านได้บ้าง
ก็มีกลุ่มที่คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ เป็นแนวทางที่ สาม คือยอมเปิดให้ เอ ไอ เข้าถึง เพราะยังไงก็ยังอยากให้คอนเทนต์มันไปถึงคนในวงกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ เพราะมีข้อมูลจาก Otterly เอ ไอ เขาชี้ว่าการอ้างอิงแหล่งข่าวที่เป็นสื่อจริง ๆ ใน ChatGPT เนี่ยมีแค่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
โห แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ น้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย
ใช่ครับ น้อยกว่าเว็บพวกธุรกิจด้วยซ้ำ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์มันก็สะท้อนว่าเอ่อ เอ ไอ อาจจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องความน่าเชื่อถือกับสื่อข่าวจริง ๆ มากเท่ากับที่ Google Search แบบเดิม ๆ เคยทำมา
นั่นหมายความว่าถึงจะยอมเปิดให้เข้าถึง ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป ไม่ได้การันตีว่าจะถูกนำไปใช้อยู่ดี แล้วนอกเหนือจากเรื่องธุรกิจพวกนี้แล้ว ยังมีประเด็นอื่นที่น่ากังวลอีกไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีครับ อันนี้เป็นเรื่องผลกระทบทางสังคม แล้วก็เรื่องจริยธรรมด้วย มีรายงานจาก Reuters Institute ที่พบว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนรุ่นใหม่ ๆ เลยนะครับ อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า เนี่ย เริ่มใช้ Gen เอ ไอ เป็นแหล่งข่าวหลักไปแล้ว ซึ่งตรงนี้น่ากังวลมาก เรื่องความถูกต้องของข้อมูล หรือที่เราเรียกกันว่า misinformation ที่อาจจะปนมากับการสรุปของ เอ ไอ แล้วก็รวมถึงปรากฏการณ์ echo chamber ด้วย คือคนจะเห็นแต่ข้อมูลในมุมที่ เอ ไอ เลือกมาให้ ไม่เห็นมุมอื่นเลย
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้มันทำให้เห็นภาพความสัมพันธ์ที่เอ่อซับซ้อนแล้วก็ย้อนแย้งมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ คือ เอ ไอ เนี่ยต้องการเนื้อหาข่าวที่มีคุณภาพมาก ๆ เพื่อเอาไปสร้างประโยชน์ ไปสรุปไปตอบคำถามใช่ไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันการทำงานของมันเนี่ยแหละ กลับกำลังบั่นทอนแหล่งรายได้หลักของผู้ที่สร้างเนื้อหาข่าวดีๆ เหล่านั้นซะเอง อย่างที่คุณคาร์เลียนสรุปไว้ผมว่าชัดเจนดีคือสุดท้ายแล้วมันต้องมีคนลงมือทำข่าวจริง ๆ ไม่งั้น เอ ไอ ก็ไม่มีอะไรจะสรุป แต่มันก็ยังพอมีความหวังอยู่นะครับ เริ่มมีสัญญาณให้เห็นบ้างว่าบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ เองก็เริ่มตระหนักถึงปัญหานี้เหมือนกัน ว่าเขาพึ่งพาคอนเทนต์ข่าวขนาดไหน และก็อาจจะต้องหันกลับมาพึ่งพาสื่อมากขึ้น อย่างที่ศาสตราจารย์วินบี้เขาคาดการณ์ไว้นั่นแหละครับว่าแพลตฟอร์มจะตระหนักว่าต้องการสื่อมวลชน
สรุปก็คือ นี่เป็นความท้าทายครั้งใหญ่จริง ๆ ของวงการสื่อนะคะ ที่ต้องเร่งหาจุดสมดุลใหม่ให้เจอให้ได้ ระหว่างการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เอ ไอ กับการรักษาความอยู่รอดของสื่อที่มีคุณภาพ เพื่อให้ระบบนิเวศข้อมูลข่าวสารที่มันน่าเชื่อถือยังคงเดินหน้าต่อไปได้ในโลกยุคใหม่นี้เนาะ
ครับผมคำถามสำคัญมาก ๆ ที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือไอ้การตระหนักรู้ของแพลตฟอร์ม เอ ไอ เนี่ยว่าต้องพึ่งพาสื่อจริง ๆ นะ มันจะเกิดขึ้นเร็วพอหรือเปล่า ก่อนที่องค์กรข่าวดีๆจำนวนมาก จะเอ่อไปต่อไม่ไหว ล้มหายตายจากไปซะก่อน และในอนาคตข้างหน้า หน้าตาของข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถือ ในยุคที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไง อันนี้น่าคิดตามมากๆครับ